สหรัฐอเมริกานั้น จะใช้วิธีการเอา มันสมองของวลาดาเมียร์ปูตินออกนอกประเทศทำไมเป็นแบบนั้นนะครับโดยใช้พาสปอร์ตเป็นเครื่องล่อ นะครับต้องยอมรับถ้าเกมนี้เป็นจริงนะครับต้องยอมรับว่าประสิทธิภาพนะครับของสหรัฐอเมริกาสู้รัสเซียไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทางวิทยาศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นคณิตศาสตร์โดยเฉพาะเรื่องนิวเคลียร์เรื่องขีปนาวุธนะครับเรื่องการพัฒนาทางวิทยาศาสตร์นั้นต้องยอมรับ นะครับว่าตอนนี้สหรัฐอเมริกานั้นอ่อนกว่ารัสเซียมาก นะครับสหรัฐอเมริกาทำได้ในเวลานี้คือต้องลากเกมสงครามให้ยาวที่สุดเพราะยิ่งยาวเท่าไหร่จะส่งผลทำให้รัสเซียนั้นอ่อนแอมากยิ่งขึ้น สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จีเอ็มกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศนะสถานการณ์ยูเครน นะครับที่ ถูกใช้เป็นสมรภูมิความขัดแย้งระหว่างสหรัฐอเมริกา กับรัสเซียกำลังสร้างความแตกแยกไปทั่วโลกนะครับที่สำคัญส่งผลทำให้ทั้งอัตราเงินเฟ้อ รวมทั้งราคาน้ำมันกำลังพุ่งสูงขึ้นรวมทั้งประเทศไทยด้วย เริ่มต้นนะครับสิ่งที่ควรรู้ ในตอนนี้เกี่ยวกับสงครามนะครับรัสเซียกับยูเครนกองกำลัง นะฮะซึ่งเป็นกองทัพของรัสเซียยิงถล่มภูมิภาคทางดอนมัสนะครับทางตะวันออกแต่ยังไม่สามารถเข้าทำการยึดพื้นที่เป้าหมายสามแห่งของกองทัพยูเครน ขณะที่มอสโกระบุว่าการคว่ำบาตรต่อรัสเซียและการจัดส่งอาวุธให้กับยูเครนฝ่ายตะวันตกเป็นอุปสรรคต่อการเจรจาสันติภาพนี่คือสถานการณ์ล่าสุดในขณะที่อินเดียก็สั่งอายัดเงิน เสี่ยวมี่ สองจุดสาม หมื่นล้านพบเป็นเงินโอนผิดกฎหมาย นะครับอินเดียยึดเงินจำนวนเจ็ดร้อยยี่สิบห้าล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ สองหมื่น นะครับ ห้าพัน หมื่นล้านนะ สองจุดห้า หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐจากบัญชีของประเทศ ของบริษัทนะครับ เสี่ยวมี่หลังจากที่มีการสืบสวนพบว่า บริษัทสมาร์ทโฟนยักษ์ใหญ่จากจีนโอนเงินอย่างผิดกฎหมายโดยอ้างว่าเป็นค่า สิทธิ นะครับทางการเปิดเผยหน่วยงานอาชญากรรมเงินของอินเดียมีการสืบสวนเสี่ยวมี่เมื่อเดือนกุมภาพันธ์และระบุว่าพวกเขาได้ยึดเงินจากบริษัทสาขาของเสี่ยวมี่ หลังพบว่าบริษัทแห่งนี้โอนเงินให้กับนิติบุคคล ใน ทั้งหมดสามรายนะครับเป็นบัญชีภายในประเทศอินเดียในขณะที่สส พรรครัฐบาลของอังกฤษประกาศลาออก หลังจากที่รับสารภาพว่าดูคลิปโป๊ในสภาเนี่ยถึงสองครั้ง นีล เพทริชนะครับสมาชิกรัฐสภาสหราชอาณาจักรพรรคคอนเซอร์เวทีฟของนายกรัฐมนตรีบอริสจอนสันเปิดเผยนะครับว่าจะลาออกจากตำแหน่ง หลังยอมรับว่าแอบดูหนังโป๊ในสภา สามัญชนหรือสภาผู้แทนราษฎรถึงสองรอบ นะครับเขาให้สัมภาษณ์กับ บี บี ซี ว่าครั้งแรกที่ดูหนังโป๊นั้นเป็นอุบัติเหตุพลาดเข้าไปเว็บไซต์ที่มีเนื้อหาสำหรับผู้ใหญ่ นะครับระหว่างพยายามค้นหาเนื้อหาเกี่ยวกับแทรกเตอร์ออนไลน์นะครับแต่ด้วยคำที่คล้ายกันจึงถูกนำไปเว็บไซต์ดังกล่าวส่วนครั้งที่สองมีการจงใจนะครับช่วงเวลาบ้าๆบอๆสสวัยหกสิบห้าปีระบุแบบนั้น ในขณะที่มีการเมินตะวันตก โดดเดี่ยวรัสเซียนะครับคาดการค้ากับจีนจะแตะ สองแสนล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกาภายในปี สองพันยี่สิบสี่ รัสเซียนะครับคาดว่าจะมีการหมุนเวียนนะครับของสินค้ากับจีนจะเติบโตขึ้น และการค้ากับปักกิ่งจะแตะระดับ สองแสนล้านดอลลาร์สหรัฐ ภายในปี สองพันยี่สิบสี่ ขณะที่มอสโกกำลังถูกตะวันตกโดดเดี่ยวมากยิ่งขึ้นจีนกับรัสเซีย หันมาผูกความสัมพันธ์มากขึ้นในขณะที่เซอร์เบีย อวดโฉมขีปนาวุธของจีนนะครับรักษาดุลมี ครบอาวุธปักกิ่งรัสเซียแล้วก็ของตะวันตกนะครับ เซอร์เบีย อวดโฉมอาวุธใหม่ขีปนาวุธยิงจากภาคพื้นสู่อากาศที่ผลิตโดยจีน และยุทโธปกรณ์ของทหารอื่นๆนะครับ ที่ซื้อจากทั้งรัสเซียและตะวันตกขณะที่ประเทศแห่งนี้พยายามรักษาความสมดุลของบรรดามหาอำนาจท่ามกลางวิกฤตมอสโกรุกรานยูเครนในเวลานี้ก็ซื้อทุกฝ่ายใช้หลัก Balance of Power ในขณะที่รัสเซียยิงขีปนาวุธถล่มสนามบินโอเดชาของยูเครนนะครับชาวบ้านอพยพหนีจากโรงงานเหล็กที่มาลีอูโบนะครับ รัสเซียยิงขีปนาวุธถล่มพื้นที่ต่างๆทั่วภาคใต้และทางตะวันออกของยูเครนเช่นเดียวกับเมืองโอเดชาทางตะวันตกของประเทศจากการเปิดเผยของทางเจ้าที่ยูเครน พร้อมเปิดเผยว่ามีผู้หญิงและเด็กบางส่วนพยายามอพยพออกจากโรงงานเหล็กแห่งหนึ่งในเมืองมาลีอูโปนะครับที่ถูกทำการปิดล้อมหลังเข้าไปทำการซ่อนตัวอยู่ที่บริเวณดังกล่าวนานประมาณหนึ่งสัปดาห์ ในขณะที่ รัสเซียนะครับหาทางเทรดดอลลาร์ลดพึ่งพานำเข้ารับมือคว่ำบาตรมาตรการของตะวันตก รัสเซียกำลังหาทางผละตัวเองออกจาก ดอลลาร์สหรัฐนะครับและพึ่งพาการนำเข้า ขณะเดียวกันก็เพิ่มความอิสระในเรื่องเทคโนโลยีนะครับสำคัญสำคัญ ในการตอบโต้มาตรการคว่ำบาตรของตะวันตกนะครับต่อสงครามยูเครน สำนักข่าวซินหัวของจีนรายงานโดยอ้างคำกล่าวของเซอร์เกย์ลาฟรอฟนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซีย ในขณะที่อดีตพ่อเมืองยูเครนเชื่อเป็นไปไม่ได้นะครับรัสเซียบังคับพลเรือน เคอร์ซอน ใช้เงินรูเบิล หลังบุกยึดสำเร็จ สกุลเงินรูเบิลนะครับของรัสเซียถูกบังคับใช้ในเมือง เคอร์ซอนของยูเครนนับตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมเป็นต้นไปนะครับจากคำกล่าวอ้างของกองกำลังที่รับการสนับสนุนจากรัสเซียที่เข้าทำการควบคุมเมืองทางใต้ของยูเครนแห่งนี้อย่างเบ็ดเสร็จแล้วอย่างไรก็ตามนะครับอิคโคริคาอีฟนะครับนายกเทศมนตรีชาวยูเครนของเมืองเคอร์ซอน ซึ่งเวลานี้ถูกโค่นโดยเจ้าที่รัสเซียไม่เชื่อว่าเรื่องนี้จะเป็นไปได้เนื่องจากระบบธนาคารที่ปฏิบัติการอยู่ในภูมิภาคแถบนี้ มีแต่เฉพาะระบบธนาคารของยูเครนเท่านั้นไม่ใช่ของรัสเซียนะครับแม้ถูกยึดครองมานานหกสิบวันแล้วจะพ่านยังคงหาหนทางเล็กๆน้อยๆในความพยายามขัดขืนของกองกำลังรัสเซียเช่นแลกเงินรูเบิลที่พวกเขากลับมาใช้เงินสกุลเงินของยูเครนอย่างไรก็ตาม บี บี ซี ระบุว่าพวกเขา มีทางเลือกไม่มากนักในการปฏิเสธทหารรัสเซียอย่างปลอดภัยขณะที่กองกำลังเหล่านี้กระจายกำลังนะครับ ควบคุมถนนสายต่างๆของเมืองเป็นที่เรียบร้อยแล้วในขณะที่ประธานาธิบดีโจไบเดนวางแผนสูง ดูดสมองของปูตินเล็งใช้วีซ่านักวิทยาศาสตร์ของรัสเซียเข้าสหรัฐอเมริกาท่ามกลางมอสโกเจอวิกฤตสมองไหลออกนอกประเทศ สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่าสหรัฐอเมริกาวางแผนที่จะใช้วีซ่าเข้าอเมริกันเพื่อดึงดูดบรรดานักวิทยาศาสตร์รัสเซียที่เชี่ยวชาญสาขาอวกาศและสาขาไอทีคณิตศาสตร์เซมิคอนดักเตอร์เข้ามาทำงานในสหรัฐอเมริกันนะครับท่ามกลางสงครามยูเครนที่เห็นคนรุ่นใหม่รัสเซียอพยพออกนอกประเทศเป็นจำนวนมาก นะครับสำนักข่าวบลูมเบิร์กของสหรัฐอเมริกาบอกว่ารัสเซียกับสหรัฐอเมริกากำลังวางแผนที่จะใช้ผู้เชี่ยวชาญพิเศษ ด้านวิทยาศาสตร์ด้านการแพทย์อวกาศและทางไอทีจากรัสเซียเข้าทำงานใน สหรัฐมากขึ้นโดยทำให้ข้อกำหนดวีซ่าเข้าสหรัฐสำหรับคนเหล่านี้ง่ายขึ้นอ้างอิงจากบลูมเบิร์กได้มีข้อมูล จากแหล่งข่าวที่เกี่ยวข้องกับการวางแผนทางยุทธศาสตร์ของสหรัฐอเมริกานะครับโดยประธานาธิบดีโจไบเดนยอมเปิดยอมเปิดเผยว่าวางแผนที่ที่จะปล้นมันสมองของ วลาดิเมียร์ปูตินนะครับในสาขาวิทยาศาสตร์ที่สำคัญทั้งอวกาศเซมิคอนดักเตอร์นะครับคณิตศาสตร์และ ไอ ที โดยต้องการที่จะ รับประโยชน์สูงสุดจากการไหลออกของพลเมืองนะครับที่ศึกษาท่ามกลาง เศรษฐกิจของรัสเซียที่เจอปัญหาจากถูกโลกตะวันตกนะครับรวมทั้งสหรัฐอเมริกาคว่ำบาตรจากสงครามยูเครน ดังนั้นนะฮะนักเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนียนะครับได้แสดงความคิดเห็นว่าในระยะยาวแล้วสภาวะสมองไหลอาจกลายเป็นปัญหาใหญ่ สำหรับรัสเซียเมื่อทำการพิจารณาทางเศรษฐกิจในอนาคต หลังจากที่รัสเซียถูกโลกตะวันตกคว่ำบาตรส่งผลทำให้เศรษฐกิจรัสเซียหดตัวไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และทำให้การเติบโตทางเศรษฐกิจของรัสเซียหายไปถึง สิบห้า ปี ในเชิงงานวิเคราะห์นะครับสิ่งที่เราเห็นตอนนี้รัสเซียยังคงลุกคืบไปอย่างต่อเนื่องนะครับเข้ายึดพื้นที่ตามเป้าหมายได้ที่โรงถลุงเหล็กที่มาลีอูโปนะครับตอนนี้ก็ กำลังถูกเข้าทำการ ตรวจยึดนะฮะอย่างต่อเนื่องนะครับจากฝั่งของรัสเซียมีการอพยพแล้วหนี นะครับอย่างไรก็ตามมีความพยายามที่จะใช้เงินรูเบิลนะไปใช้ในยูเครน นะเมืองไหนยึดแล้วนะก็พยายามจะใช้เงินรูเบิลนะครับมาใช้แทนแต่ระบบธนาคารของ ยูเครนนั้นยังคงเป็นเงินของยูเครนอยู่นะครับทำให้การจะเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมเป็นต้นไปเนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องง่ายเท่าไหร่นักแต่รัสเซียก็บีบบังคับที่จำเป็นจะ ต้องใช้ นะครับในขณะที่รัสเซียก็หาทาง เทรดเงินดอลลาร์สหรัฐเพื่อลด ลดการพึ่งพานำเข้ารับมือเรื่องของการคว่ำบาตรของตะวันตกด้วยสังเกตให้ดีว่าช่วงนี้เรื่องของสภาวะเศรษฐกิจกำลังเป็นประเด็นสำคัญฮะเพราะว่า รัสเซียตอนนี้เรื่องของสภาวะเศรษฐกิจหดตัวลงถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ สิบห้า ปีสำหรับสถานการณ์ของรัสเซียในเวลานี้ ในเชิงงานสังเคราะห์เราคงเห็นชัดเจนว่าสหรัฐอเมริกานั้น จะใช้วิธีการเอา มันสมองของวลาดาเมียร์ปูตินออกนอกประเทศทำไมเป็นแบบนั้นนะครับโดยใช้พาสปอร์ตเป็นเครื่องล่อ นะครับต้องยอมรับถ้าเกมนี้เป็นจริงนะครับต้องยอมรับว่าประสิทธิภาพนะครับของสหรัฐอเมริกาสู้รัสเซียไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทางวิทยาศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นคณิตศาสตร์โดยเฉพาะเรื่องนิวเคลียร์เรื่องขีปนาวุธนะครับเรื่องการพัฒนาทางวิทยาศาสตร์นั้นต้องยอมรับ นะครับว่าตอนนี้สหรัฐอเมริกานั้นอ่อนกว่ารัสเซียมาก นะครับสหรัฐอเมริกาทำได้ในเวลานี้คือต้องลากเกมสงครามให้ยาวที่สุดเพราะยิ่งยาวเท่าไหร่จะส่งผลทำให้รัสเซียนั้นอ่อนแอมากยิ่งขึ้น นะครับที่สำคัญไปมากกว่านั้นสหรัฐอเมริกาและฝั่งสหภาพยุโรปก็เชื่อว่าจะทำให้ นะครับพวกเขานั้นสามารถที่จะเข้มแข็งมากขึ้นในอนาคตในระยะยาว นะครับนี่คือการประเมินการสถานการณ์โลกที่กำลังเกิดขึ้นนั่นหมายความว่าอย่างไร นั่นหมายความว่าราคาน้ำมันเนี่ยมันจะพุ่งสูงขึ้น นะครับราคาทองก็มีโอกาสพุ่งสูงขึ้นเช่นกันนะครับในระหว่างนี้แต่หุ้นเนี่ยมีโอกาสผันผวนไปมาขึ้นขึ้นลงลง อย่างไรก็ตามนะสถานการณ์ขณะนี้ไม่เหมาะที่จะทำเลือกตั้งนะครับสำหรับการเลือกตั้งใหญ่เพราะมันจะส่งผลกระทบในระยะยาว นะครับแล้วก็ผู้ว่ากรุงเทพมหานครไม่เหมาะเลยล่ะแต่ทำไปแล้วเนี่ยก็ต้องเดินหน้าต่อไปอย่างไรก็ตามในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองในเชิงสถิติ ตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมและอีกรอบตั้งแต่วันที่สิบหกพฤษภาคมเป็นต้นไป นะครับสถานการณ์ของโลกมีโอกาสที่จะรุนแรงมากขึ้นนะครับทั้งภัยธรรมชาติ ภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากและคนมีชื่อเสียงนะครับนั่นหมายความว่าโอกาสระหว่างนี้ไทยก็จะได้รับผลกระทบด้วยโดยเฉพาะเรื่องของราคาน้ำมันที่กำลังพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องน้ำมันน้ำมันแพงค่าแรงต่ำนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ
แผ่นดินไทยจะไม่ไร้ความหวังตราบใดราชบัลลังก์ยังมีพระราชา เป็นมิ่งขวัญกำลังใจให้ประชาขวานเล่มนี้จะสง่าในสายตาโลกสืบไป คำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดินจะเทิดไว้ด้วยชีวิตคือสามสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ชาติศาสตร์กษัตริย์เปรียบได้ดังลมหายใจเราทั้งพ้องจะป้องไว้หากมีใครคิดย่ำยี ต้นกล้านี้จะไม่มีกลายพันธุ์เสียสละแบ่งปันกตัญญูสามัคคี จะรวมกันเป็นต้นกล้าแห่งความดีแต้มแต่งแผ่นดินนี้ใต้บารมีพระราชา ขอพระองค์ทร ทรงพระเจริญทุกอย่างบาทที่ดำเนินจะมีรักและศรัทธา จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน ต้นกล้านี้จะไม่มีกลายพันธุ์เสียสละแบ่งปันกตัญญูสามัคคี จะรวมกันเป็นต้นกล้าแห่งความดีแต้มแต่งแผ่นดินนี้ใต้บารมีพระราชา ขอพระองค์จงทรงพระเจริญทุกอย่างบาทที่ดำเนินจะมีรักและศรัทธา จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน